มาครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะ เดี๋ยววันนี้ชมรถไฟที่บ้านคูบัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาชม ประแจทางด้านเหนือนะครับ จุดเริ่มต้นของทางคู่นะ เดี๋ยวมาติดตามชมภาพบรรยากาศกันนะครับ 8:42 นาทีนะครับตอนนี้อยู่กันที่บ้านคูบัวนะครับ มีขบวนรถกำลังเข้าจอดนะครับ ขบวนธรรมดาที่252ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับ วันนี้ใช้อัลสตอม4139นะครับ โอ้โห เหมากันมา เต็มคันเลย กี่คันเนี่ย ก็2 คันเลยนะครับ สงสัยจะไป เข้าค่ายหรือเปล่านะ เดี๋ยวได้ข่าววันที่ <coughs> 15นะครับจะมีคณะนะครับเดินทางมานะที่ คูบัวนะ70 คนเลยนะก็จะมากับ252นะครับ ตามเวลาเลยนะครับ <laughs> ขนาดรถธรรมดายังตามเวลานะ อ๋อมาจากหัวหินนะไปราชบุรีนะ โอ้ย3 คันแล้วนะ <laughs> โบกไม้โบกมือด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวตอนขบวน38มานะเราค่อยไปดูตรง ประแจสับเข้าออกทางคู่กันนะครับ อีกหนึ่งขบวนนะครับที่มาตามเวลานะครับ38และ46นะ สุไหงโกลกประดังเบซากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ มาชมกันต่อนะครับตอนนี้ผมอยู่ประแจทางด้านเหนือของบ้านคูบัวนะ ที่สถานีนะครับตอนนี้มีขบวนรถพิเศษสินค้านะจอดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมี255นะครับแล้วก็43นะก็เดี๋ยวจะ วิ่งผ่านตรงที่เราอยู่นะเพื่อที่จะเข้า รางประธานหลักนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ วิ่งเข้าสู่ทางคู่นะครับ ตอนนี้ให้986จอดรออยู่ที่หน้าสถานีคูบัวก่อนนะ 10:45 นาทีนะครับ มีการแซงกันเกิดขึ้นนะ ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่43นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานี แซงหน้าขบวนธรรมดาที่255มาก่อนนะ กำลังจะสับเข้า รางทางด้านนี้นะครับเพื่อที่จะเข้ารางประธานหลักนี้นะที่จะมุ่งหน้าลงใต้นะครับ คราวนี้ก็วิ่งตรงเลยครับถึงสะพีเลยนะ มี986นะจอดอยู่ทางลานประธาน ทางด้านขวามือนะครับรางประธานที่มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะ ก็เดี๋ยวต้องจอดรออีก หนึ่งขบวนนะครับเดี๋ยว255มานะครับ ขบวน43นะครับออกต้นทาง 8:10 น.นะครับถึงปลายทางที่สุราษฎร์ธานี 18:50 น.นะ ก็เดี๋ยววันที่15นี้นะครับธันวาคม2566นะ ก็จะมีการปรับเวลานะครับจะออกต้นทางที่กรุงเทพอภิวัฒน์ 7:30 น.นะครับ แล้วก็ถึงที่สุราษฎร์ธานี 16:20 น.นะ ก็เร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะครับประมาณ2ชั่วโมงนะครับ11:02 น.นะครับมาชมกันต่อนะครับ ขบวนรถธรรมดาที่255นะครับ ธนบุรีหลังสวน GA ทำขบวนนะวันนี้นะ ช้า63เลยนะครับโอ้โหวันนี้ถือว่าช้าเยอะนะ ครับเตรียม สับเข้าทางประธานมุ่งสู่ภาคใต้นะ4546นะครับ นี่จุดเริ่มต้นนะของทางคู่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยมีคนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โล่งขนาดนี้นะ ออกต้นทางมา 7:30 น.นะครับถึงปลายทางสถานีหลังสวน 19:05 น.นะ ครับเดี๋ยวก็จะมีการ สับประแจแล้วนะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะขบวนที่255นะครับ วิ่งผ่านที่บ้านคูบัวไปนะขบวนที่986ที่จอดรออยู่ตรงหน้าสถานีนะครับ ก็จะวิ่งตรงออกมานะครับ ขบวน255นะครับเดี๋ยวมีการปรับเวลานะวันที่15นะครับออกต้นทาง17ขออภัยนะครับ 7:20 น.นะ แล้วก็ถึงปลายทางที่สถานีหลังสวน 18:10 น.นะครับ ก็เร็วขึ้นประมาณ1ชั่วโมงนะครับ มาปิดท้ายกันนะครับ กับรถพิเศษสินค้าห่อวัตถุด่วนขบวนที่986สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ ได้เวลาเดินทางต่อนะครับจอดรอ2ขบวนเลย วันนี้ใช้อัลสตอมนะ4207นะครับ ต่อไปก็จอดราชบุรีนะครับรับส่งสินค้านะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับหากมีคำพูดใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ